ตั้งแต่กูใช้โปรแล้วกูถูกแบนในวันนั้นน่ะกูสำนึกผิดไม่กลับไปใช้มันอีกแล้วก็สารภาพมาทุกคนแต่กลับกลายเป็นว่าไม่มีใครเชื่อกูทั้งที่กูเล่นด้วยฝีมือที่แท้จริง
เฮ้ย
โอ้ย
ไอ้บู
กูไม่ได้โปร
ถามจริงใช้จริงปะเนี่ย
มึงฟังเสียงกรีดร้องกูดิเสียงกรีดร้องคนที่พูดความจริงเว้ยแต่ตอนนั้นไม่มีใครเชื่อกูเลยสักคน
เฮ้ยเฮ้ยไอ้บูมเฮ้ยไอ้บูม
ไม่ใช่กู พวกกูยิงแม่นแม่งก็หาว่ากูโปรกระสุนทุกๆนัดที่กูยิงไปโดนศัตรูทุกๆนัดจะถูกกล่าวหาว่าเป็นโปรทุกๆย่างก้าวที่กูเดินจะถูกกล่าวหาว่าเป็นโปรทุกๆการมองเห็นศัตรูของกูจะถูกกล่าวหาว่าเป็นโปรสิ่งใดๆในโลกนี้ที่กูทำลงไปจะถูกกล่าวหาว่าเป็นโปรกูเลยต้องมาทำคลิปล้างบาปให้มึงดูเนี่ยว่ากูไม่ได้โปร กูมี intro ก็หาว่ากูโปร
สำหรับใครที่อยากเจอพวกเรานะฮะ
เฮ้ยเฮ้ย The Flash เฮ้ยเฮ้ย The Flash เฮ้ยเฮ้ย
ได้ไหม
The Flash ไปเหี้ยมันวิ่งไปแล้วดูโอ้
ได้ไหม
วิ่งไปเร็วมากไอ้เชี่ยไอ้สัตว์กดออกแล้วไอ้เหี้ยไม่เอาละ ไอ้สัตว์เอ้ย
นี่คือชุดอะไรวะเนี่ย
มาแล้วมาแล้วมาแล้วเอาโปชิงกีแล้วเหลา
คุย
เฮ้ย
ใครพูดคุย
เฮ้ยอะไรวะ อะไรกูปิดไม้แล้วกูหลอนไอ้สัตว์เหมือนใครกระซิบข้างหูกูเลย
อยู่ก็คุย เหมือนมีคนมาด่าคุยข้างหูเลยเมื่อกี้มีคนลงเยอะปะ
เยอะแหละกูว่าโปชิงกีอะคนเยอะอยู่แล้วเว้ย PUBG Lite อะเมื่อก่อนกูเคยพูดว่า PUBG จะเป็นเกมสุดท้ายของเราแต่ว่าหลังจากที่กูยิงเทพขึ้นมันก็ไม่ได้เป็นเกมสุดท้ายอีกเลยเว้ย PUBG Lite นี่หนุกจริงนะครับทุกคนไม่ได้โฆษณานะแต่ว่าไอ้เหี้ยมาเล่นเถอะจริงหนุกที่หายเลยเว้ย เฮ้ยเป็นคนหลบกูเว้ย
เฮ้ยกูเห็น ได้มินิมา
ไปไหน ไปไหนสัตว์ไปไหน ไปไหนไอ้เหี้ยไปปิดประตูใส่กู เอาดิเอาดิเอาดิมีปืนเหรอ มีปืนเหรอมีปืนเหรอ UMP เหรอเรียบร้อยพี่ผมได้แล้ว first blood หนึ่งตัวโอ้ อะไร เฮ้ยอย่านะเดี๋ยวกูไปช่วย
ไอ้ยี่ตกใจเลยกูไอ้สัส
รอก่อนนะบอย เฮ้ยมันมาแล้ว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 
ผีหลอก
นี่ไงไอ้สัตว์นี่ไง
เฮ้ยแล้วก็โดนผีหลอกกูเมื่อกี้
ทำไมมึงเจออะไรวะ
กูเดินเข้าบ้านไปกูกำลังรูดของอยู่ดีๆเห็นลูกศรชักแกรกแกรกหลังกูเลยกูวิ่งเลย
ไอ้คนนี้อะไร
ไอ้นี่ก็ผีหลอก
ไอ้เหี้ยไม่ตาย ซ้ำดิเออสวยงามสวยงามสวยงาม
tag team
โอ้โหเหี้ยมันมีคูณ4ด้วยว่ะนี่ถ้ากูได้คา98หรือ M24 นะชอบอะเกมเนี่ยมีคนหลากหลายประเภทมากเยอะมากเลยเว้ยแบบจะเก่งจะเทพหรือไม่ก็แบบไอ้เหี้ยเหนือมนุษย์ก็มีเว้ย
ใช่
เออเหนือมนุษย์นี่คือเหนือจริงนะแบบวิ่งเร็ววิ่งเร็วยิงไวกว่าชาวบ้านเขา
วิ่งเร็วเลย เอ้ยเอา ไอ้ผมไม่เห็นบวกสามอีกแล้วไอ้เหี้ย
เอา ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยบอกตามกู
เอาไปของกูแล้วอยู่ที่กู
พี่บอยบ้านนี้มีคนนะบ้านที่เราจะเข้าเนี่ย
ใช่ไง
ได้เลยได้เลยได้เลย โอ้นี่กูกล้ามากเลยเนี่ยกูกล้ามากเลยเนี่ย เฮ้ยข้างบนพี่มัน ตรงนั้นแหละพี่น้องชาวไทยไอ้สัตว์
เฮียใครจะนอนอยู่ตรงนี้วะ
ไอ้เหี้ยคนเดียวเลยมึงเล่นอะไรของมึงเนี่ย
ใครมานอนอยู่ใต้ตรงนี้วะไอ้สัสเอ้ยตกใจหมดเลย
ไอ้คนเดียวเลยไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยนอนแม่งตรงนั้นแหละไอ้สัตว์
หมวกหลุดไปเลย
เฮ้ยกูบอกหลุดเลยอ่ะไอ้เหี้ยไอ้สัตว์มึงนี่เจ๋งดีนะพวกมึงเนี่ยฮะ
ตกใจเลยกู
โอ้ยสัตว์เอ้ยหมวกกูยังไม่มีเลยกูไม่มีหมวกจ้าเฮ้ยคนข้างหน้าโอ้แย่แล้วเพื่อนเราโดน ชัดเลยโอเคสุดยอดมากพี่
ตายเกลี้ยงเลย
เดี๋ยวผมช่วย โอ้สวยงามจริงๆผมก็เป็นพี่บอย
โอ้ตายหมด หมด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 มาเลยมาเลยรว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 ย
หมดแล้วเหรอ
หมดแล้ว
โอเคกูมี UMP กูมีคากูมีคูณ4
ผมดูศพนี่ดิมันมีอะไรมากดแท็บดู
โอ้โห ไอ้นายนี่รวยเหมือนกันดีกว่าเพื่อนกูเก็บเสียง sniper ด้วยรถก็มีอะไรก็มีลุยดีกว่า
เอ้าเฮียมัน ยิงรถยางแตกหมดแล้วไอ้เฮียใครยิงใครว่างวะ
เอ้าไอ้เหี้ยจะตายทั้งเดียวก็กวนตีนนะเราเนี่ยไอ้สัตว์ เหี้ยกูมึงดูคนเราเว้ย
ไอ้เหี้ยจะตายดิมันยิงยางสร้างมาลายเพื่อนด้วยนะไอ้สัส
เหี้ยมึงดูคนเราในเกมนี้ไอ้สัตว์ชิงยางแตกไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยคนเหี้ยอะไรวะพวกเหี้ยนี่เหี้ยมากๆอ่ะ
คือใครเขายิงกันว่าใครเขายิงกันว่ายางรถไฟไอ้ยางรถกลางเมืองเนี่ยไม่มีใครเขายิงกันหรอกเว้ย
เหี้ยจังไรหายเลยสัตว์ไอ้เหี้ยคนใน PUBG Lite เนี่ยไอ้สัตว์
เหมือนมึงรู้ว่ามึงกำลังจะแพ้แล้วเดี๋ยวกูสร้างภาระให้มึงนิดหนึ่ง
แล้วได้ผลแล้วด้วยนะขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาไอ้หนุ่มขึ้นมาไอ้หนุ่มขึ้นมาไอ้หนุ่มเดี๋ยวเราไล่
ขึ้นมา
airdrop กันเลยพวกนายยิงแม่นอยู่แล้วเรารู้
อยู่คู่
อยู่คู่อยู่คู่
ระยะไกลผมยิงไม่แม่นนะ
เอ้ยหมดแล้ว
อะไรเดี๋ยวน้องวิ่ง
น้องวิ่งยิงเลย
เลยพี่กันให้
หาคนหาคนหาคน
หาไอ้ดอบด้วย
airdrop นี่จัดให้หมดเลยเว้ยเฮ้ยเครื่องบินมาแล้วเครื่องบินมาแล้วใช่ไหม
เออ ไหนวะ
ใช่ไหม
ไหนอะ
นี่เสียงเครื่องบินมามาแล้วมาแล
นั่น มาแล้
วกูอย่างชอบเลย
ว เออ
กูอย่างชอบเลยเครื่องบินเนี่ยขับตามเครื่องบินเลยขับตามเครื่องบินเลย
ได้เลยได้เลย
ขับตามไปเลยรอแม่ง deploy เดี๋ยวเราจะเก็บทุกอย่างเว้ยมาแล้ว drop แล้วจ้าเนี่ยหนทางที่เราจะได้เจอคนเว้ย
ใช่ไม่งั้นเราไม่เจอเว้ย
ใช่ PUBG
ทำแบบนี้เว้ย
คือ PUBG Lite ไอ้พวกบ้านเนี่ยมันชอบเก็บ airdrop ด้วยเว้ยกูมีแววว่าต้องเจอตรงเนี้ยโอ้โหอยู่ตรงบ้านพวกนี้ด้วยนะไอ้เหี้ยบ้านปริศนาตรงนั้นเลยสัตว์เจออะไรป่ะ
M249 อ่ะบูม
M249 อ่ะ นั่นไงมีคนยิงเราละด้านหลังกู
อุ้ย ขึ้นรถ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  ไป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  เข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้านซ้ายเข้าบ้านซ้าย
อย่าโดนหัวกูอย่าโดนหัวกูนะเว้ยอย่าโดนหัวกูนะเว้ย
เข้าบ้านซ้ายเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้ายเอา มึงขับรถเหี้ยอะไรมึงเนี่ย
เลี้ยวซ้ายเข้าบ้านบ้านมึงอะ
มึงเข้าบ้าน
บ้านซ้ายมึงอะ
มึงเข้าบ้าน เออ
ไอ้เชี่ยโง่ชิบหาย
ไม่ใช่พวกกูตายกันหมด
ไอ้สัตว์เอ้ย
โอ้ยหลังบ้านแล้วกันพี่
เฮ้ยมีคนชาร์จมาป่ะ
ใช่ไหมมันอยู่ตรงหินบุ้มเล็งหินเห็นตรงหินปะหลังบ้านเราตรงหินอะตรงบักกี้เออ
อ๋อกูเจอแล้ว buggy ใช่ไหม buggy ใช่ไหม อุ้ยเพื่อนโดนว่ะแตกว่ะไอ้เหี้ย
เข้ามามันเข้ามาชาร์จแล้ว
เฮ้ยมีคนจอดรถข้างบ้านเรา
ใช่ใช่พี่รอยิงมันอยู่ โอ้โหบูมอีกตีนออกมาอีก สู้ๆบุม
โอเคกูยิงตาย2ตัวเอาเว้ย
ตัววิ่งลงมาโล่งๆเลยชุบก่อนทันชุบก่อนทัน
โอเคโอเคโอเค
แต่เราวิ่งมาละวิ่งมาโล่งๆเลย
6
เดี๋ยวบุมเดี๋ยวพี่ยิงให้
5 โอเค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 ชุบละ ผ่านพี่บอยผ่าน
ต้องเจอกู
มึง
ได้ไปยิงบูมเหรอ
ไอ้เหี้ยนี่อะไรดิ ไอ้เหี้ยไม่ยิงกันเต็มเลย
ข้างบนเหรอ
ต้นไม้ เออมันมีต้นไม้ข้างบนเดี๋ยวกูขอเล็งหัวแป๊บนึง3 2 1ปั้งเขาให้ไอ้สัตว์ปั้งเขาให้
โอ้โห น็อกปะซ้ำปะ
ก็คงต้องซ้ำแหละพี่เอ้ยมันใส่หมวก3 6 คิวเว้ย6 คิวเว้ย
ที่แปด
โอ้ยเอาเว้ยเฮ้ย เฮ้ยมีรถมาเหรอ พี่บอยมีรถมา
ใช่รถมา
แมวอ่ะไปเลยพี่บอย ไปสู่สุดขอบฟ้ากันเถอะเอ้ยข้างหน้าอะไรวะน่ะ
โอ้ยเฮีย
ข้างหน้าอะไรวะน่ะ
กูปล่อยมาแล้วเราต้องไปทางนี้ละเราต้องไปเล่นบอลเล่นบนเขายาพี่น้อยมากเลยไม่รู้โอ้ยเฮียนี่
โอเคโอเค โอ้ย
เฮ้
เฮ้ยเฮ้ยรีบไปแล้วเฮ้ย
ยไปแล้ว
แมวไม่ตายบนรถแมว
ไอพี่มี24 คูณ 8เหมือนกันบูมตอนเนี้ย
โอเคสวยงามมากพี่
มันรูดยามาเยอะป่ะวะ
ยาเหรอไม่เยอะเลยกูมี first aid แค่2ยาน้ำไม่มีเลยเว้ย
ไอ้เฮียเราเก็บแต่กระสุนมาทำควยเลยเนี่ย
นี่เขานี่โอ้ยเขานี่ยังผ่านเลยพี่บอยเอ้ย
ใช่เขาได้ดีมากเขาได้ดีมากดีนะไม่คิดว่าพวกโอ้โห airdrop ดอกเสิร์ฟมาเลยว่ะไอ้ลงดูข้างล่างมาเอ้ย airdrop อยู่หน้าเราขึ้นรถ
โอเคโอเคโอเค
airdrop airdrop ธรรมชาติเรากู
airdrop ธรรมชาติและ airdrop บ้านมึงมีคนเรียกว่าไอสัตว์
เอา เออว่ะ
ไอสัตว์ไม่ใช่เอเปกนะ
<laughs>
มีหมวกสามให้กูไปเหี้ย
มีหมวกสามใช่
เฮ้ยสัตว์ขอหมวกสามเกาะสามไอ้เหี้ยไปเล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 ยเดี๋ยวหัวแตก กูเห็นมาแล้ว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 
เฮ้ยไม่น่าเราเลยนะเราได้แล้ว เห็นแล้วเหมือนกันเราเล่นบ้านไหมบ้านนี้ว่างอยู่
ได้ได้ได้เราเล่นได้เจอละ
ไหนวะ
ไอ้เหี้ยพลาด
เรียกวงอยู่กับมันเนอะ
มาอยู่ต้นไม้ตรงนี้เอามาดิ
อ้าวน็อก
เอามันโดนเหรอ
ไม่รู้อ่ะสมันนะไม่จะเป็นมันอ่ะ
ไอสัตว์ไอ้เหี้ยนั่นวิ่งไปไหนละ
พี่บอลยาพี่บอลยาพี่บอลยา
โอเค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 
มันจะปาระเบิด
สวยงามมากวิ่งมาตรงมันละ มันมียาป่ะโอ้โหมันมีหมวกสามครบ มียามียา
กูขอหมวกสามหน่อยเฮ้ยโอ้โหบุ้ม2-4ชัวร์เลยว่ะ
เหรอ2-4เหรอวะโอ้ยเฮียโหดร้ายเกินไปละ
เอ้ยไม่ใช่ 2-4แล้ว
ใช่เหรอไม่ดิไม่ดิ
ไม่ใช่
เฮ้ยกวนเนียน
มียาเด้งเลือดแบ่งเอ้ยมีนี่ว่ะ
มีกูทิ้งไว้อยู่
มี first aid ปะ
ไม่มีเลย
ไม่มีเลยสักอันเหมือนกัน
กูไม่ใช่เป็นเด็ดละหมดละ
เออหมดได้เหมือนกันไป
หมดจริงๆเว้ย
ยิงมันก่อนไปยิงมันก่อนไปยิงมันก่อน
ลาดแมน
แค่พอเราทุ
ลาดไฟ
บหม้อข้าวหม้อแกงเลยเว้ย
ตายเป็นตายว่ะตายเป็นตายเว้ย เล่นเต็มที่เลยเว้ยวนมา
รถทางซ้ายเหรอ
สเปรย์รถก่อน
เดี๋ยวมันก็จอดเดี๋ยวมันก็จอดเดี๋ยว
มันขึ้นมาแล้วมันขึ้นมาแล้ว สวยงามพี่บอย
ฝั่งนู้นฝั่งนู้นฝั่งนู้นเห็นแล้ว
โอเคกูเห็นแล้ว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  โผล่มาโผล่หัวเจ้าออกมา
ไอ้ทางซ้ายบุ้มทางขวาขวา
ขวาเหรอเห็นแล้ว ล้มป่ะ เรียบร้อย
ตาย
สวยมาก
ฝั่งนู้นวิ่งอยู่วิ่งอยู่
เหลือแค่ต้นไม้หน้าเหลือแค่ต้นไม้หน้า โดนน็อกดาวน์
ตัวซ้าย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  ตัวท้ายตัวท้าย
โอเคตัวท้าย
เอ้ยชนะไป
สวยงามมากพี่บอยว้าวว้าว ของจริง
เฮ้ยกี่คิววะผม
ของจริง7 คิว
มี12ไอ้เอาแล้ว
โอ้ยเยอะมากกดเอาอ่ะกดเอา ไอ้สัตว์เหลือ two man squad เว้ย
ไป พอแล้วไอ้เหี้ยตายตาหลับแล้วสบายใจแล้ว
วู้